มีแล้วมันหมื่นเหมื่นเด็กจีนย่างรถแห่งโอมากใชแล้วก็บินเลยไ,ไปบ้านกิดจีนหันใจน้ำกับอะไรให้ตัว่ารถ จะดีมดุนเก่ามันไม่น่ามันหล่อมันบมดแตกอ่าลบอุบลบอุบดิผู้ก็ขี่สลัดเขาแบยยบยางโหลดไปเขาแบยยบยางโหลดจำขี่ได้สองคนมันแตกมันกิบคนนี้ก็บยางใช้กับมันนั่นมันก็ขี่ไปเรื่อยลอยไปมันวันไม่หรอกแต่สีมืดอะไรเนี่ย ไปไปเด้อไปก่อนไปก่อนเ <ไป S 1> มือนืงไปสวนเมือ่องวัาเจียงเจริกซูเนี่ยแหละ Ừ. Tóc vẫn tốt tóc vẫn tốt tóc vô tóc đấy tóc mình tóc tóc mà tóc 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 cái kia nó nằm tóc gì tóc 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 đấy. chỉ chạy này.

ซ้ายแนวไรซ้ายดุร้อยดุร้อยผมน่ะดุร้อยำเลยโอ้โ้โอ้โหรถกระต่เออมอันมันข่านสุดไงฮะผมมาละมันขัอมันบ่อนะ รถไตก็สีไหลอยู่หมันสูงไรดขาแล้ว้ไปไปเอาไปก่อนหยใจยางไปต้องขนอก Ừ. Họ ừ. thương vật đấy bỏ. Nghe tay chăm,